มึงจำเอาไว้นะผู้หญิงอ่ะไม่มีทางเอาชนะผู้ชายได้หรอก
ผู้ชายอย่างแก มันก็ได้แต่ใช้กำลังกับผู้หญิงเท่านั้นแหละ
ถ้ามึงไม่คิดจองล้างจองผลาญเอาลูกค้าของกูไปทุกจังหวัดเนี่ย กูคงไม่ใช้กำลังกับมึงหรอก แต่ถ้ามึงจะแข่งกับกูมึงก็ต้องเจออย่างนี้ไงจอมแสง
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
กูจะฆ่ามึงให้ตายคามือกูวันนี้นะ
ขอโทษนะครับ ผมว่าคุณทำไม่ถูกปล่อยผู้หญิงด้วย
โผล่มาที่นี่ได้ยังไงวะ อันนี้มันเรื่องของผัวเมีย มึงไม่เกี่ยวมึงต้องมายุ่ง
ใครเป็นเมียแก ช่วยด้วยค่ะ
บอกให้บอกให้ปล่อยไง
เฮ้ย อ้า อ้า เฮ้ย โอ้ย
หยุดนะ
มึงคิดว่ามึงมีปืนแล้วกูจะกลัวมึงเหรอ ฮะ
เกิดเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้ให้ให้เรียกตำรวจไหมคะ
ไม่ต้อง เรื่องระหว่างมึงกับกู มันยังไม่จบแค่นี้นะ